สวัสดีครับ วันนี้เดินทางไปแม่สอดมานะครับ แล้วก็ไปเจอรูปถ่ายหลวงปู่ศุขเก่าเลี่ยมเงินนะครับ แต่ว่าพิมพ์นี้ก็ไม่เคยเห็นในสารบบ แต่รูปเก่ามากนะครับ ค่อนข้างจะจางแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีรอยถลอกนิดหน่อย ข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับ มีรอยจานแล้วก็มีเหมือนกระดาษแปะแล้วก็หลุดอยู่ ไม่เคยเห็นในระบบเลยนะครับ แต่ว่าถามความเก่านะเก่ามากนะครับ เพราะว่าดูจากรูปนี้นะครับ มีอายุมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่เคยเห็นในหน้าใน YouTube หรือใน Facebook ที่ลงรูปนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ มีความรู้เรื่องนี้นะครับ ช่วยส่งข่าวนะครับ เป็นบุญหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ